สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูขบวนรถ พิเศษชำรุดนะหรือพอชำรุด ขบวนที่ 1202 นะเดินทางจากสถานีชุมทางแก่งคอยนะครับปลายทางสถานีชุมทางบางซื่อ ตอนนี้กำลังจะผ่านนะครับเครื่องกั้นทางด้านทิศเหนือของสถานีบางเขนนะ เอาละครับขบวนรถมาแล้วนะเห็นไกลๆนะครับเป็นปู่ GEK นะครับ GEK อเมริกันดุดันคำรามนะครับ หน้าเหลืองๆมาเลยนะ แล้วก็จะมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงริ้วขบวนจะเป็นยังไงนะขบวนพิเศษชำรุดที่ 1202 แก่งคอยบางซื่อนะ ตอนนี้กำลังจะมาแล้วนะผม พี่เครื่องกั้นก็มาให้สัญญาณนะ นานๆเราจะได้เห็นนะ ไม่ได้เห็นบ่อยๆ สำหรับริ้วขบวนก็น่าจะสั้นๆนะ คุณปู่ของเรานี่ก็หล่อมาแต่ไกลเลยนะผมเห็นเหลืองๆมานะ จะเป็นปู่หมายเลขอะไรนะหน้าเหลืองๆอย่างนี้เรามาเดากันดีกว่า <laughs> นะครับผมมาแล้วนะ ขบวนรถก็จะผ่านเครื่องกั้นนะ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่บางซื่อนะครับผม
ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับอีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับเหตุการณ์จราจรอีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านครับ
ทางสถานีเขาก็ประกาศให้ระวังนะสำหรับใครที่เดินไปเดินมาหรือว่าอยู่ใกล้รางนะ ความเร็วน่าจะประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมขบวนนี้ ใกล้จะมาแล้วนะ30 กิโลเมตรค่อยๆมาเรื่อยๆนะ เปิดหวีดมาด้วยนะคุณปู่นะ คุณปู่ GK นะครับ เอามาแล้วครับ โอ้โหมีอะไรครับเนี่ยถังนะครับ เป็นพวกถังน้ำมันนะ สีเงินเงินนะ4045นี่นะ ผ่านสถานีบางเขนนะครับผม ปิดท้ายด้วยบพหนะครับ50006ไปแล้วครับ น่าจะเป็นถัง Just Max นะ ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าบางทีผมก็อาจจะเรียกไม่ค่อยถูกนะครับ อาจจะเป็นถังพวกบรรทุกน้ำมัน รุ่นเก่าๆนะผมบางคนเขาก็เรียกไอ้โม่งนะ ผ่านสถานีบางเขนไปแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่ย่านกม.11แล้วก็บางซื่อนะ ทำ ขบวนมาโดยคุณปู่นะครับ4045ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ